มาถึงคู่เอกนำรายการ LAIPHAYAK กับ YACINE นะครับนักชกจากฝรั่งเศส 148 ปอนด์เท่ากันครับส่วนสูง 173 ต่อ 180 นะครับอายุ 26 ต่ออายุ 24 ครับ 69 ไฟต์ชนะ 47 แพ้ 20 เสมอ 2 นะครับ ในขณะที่ YACINE นั้น 45 ไฟต์ครับชนะ 31 แพ้ 14 นะครับยังไม่เสมอใคร นักชกจากฝรั่งเศสครับ นี่คือคู่เอกนำรายการป่าตองไฟท์ไนท์ประจำค่ำคืน วันพฤหัสบดีที่ 8 พฤษภาคมนะครับ ย้ำกันอีกครั้งว่าสนามมวยป่าตองของเรานะครับภายใต้การบริหารงานของดร.ชัยอนันต์สุทธิกุลครับเรามีมวยด้วยกัน 5 วันนะครับ เป็นมวยไทย 4 วันครับวันจันทร์ ศึก PK1 Monday Night นะครับโดยโปรโมเตอร์เล็กภูเก็ตหรือว่านิพนธ์วิชัยดิษฐ์วันอังคาร Tuesday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทู้พร้อมทีมงานพฤหัสบดีก็ป่าตองไฟท์ไนท์โดยหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีนะครับช่อง 5 ถ่ายทอดสด แล้วก็วันเสาร์นะครับ Saturday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทู้พร้อมทีมงานนี่คือมวยไทยนะครับส่วนวันอาทิตย์ก็เป็นรายการป่าตองคอมแบทนะครับเป็นมวย MMA บวก kickboxing บวกมวยไทยนะครับเป็นการต่อสู้ในรูปแบบผสมผสานนะครับ มีโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่พร้อมทีมงานนะครับ ทั้ง 5 รายการเราได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกบรรณยุทธสุทธิกุลกับนายกเทศมนตรีเมืองกระทู้ท่าน ธีรพงษ์ช่วยชูกับปลัดจังหวัดภูเก็ตท่านโสพลสุวรรณรัตน์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตและก็ท่านผอ.ธนาวุฒิเพชรละนะครับผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดภูเก็ตให้การสนับสนุนครับ ป่าตองไฟไนท์ต้องขอขอบคุณท่านพลเอกกิติสมสนั่นนะครับกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ครับ แล้วก็ขอบคุณวีนัมนะครับอุปกรณ์กีฬาทุกชนิดครับโดยเฉพาะเสื้อผ้าและอุปกรณ์กีฬามวยที่ให้การสนับสนุนป่าตองไฟไนท์ด้วยดีเสมอมาครับ
เอาละครับเดินทางถึงมวยคู่ที่3ครับ วันนี้ผ่านมา2คู่ สุดมันครับ แต่ว่ายังไม่น็อกนะพี่อ้นนะ
ยังครับยังครับ
คู่ที่3 148 ปอนด์ครับมุมแดงนี่ LAIPHAYAK นู่นมาจากโคราชบ้านเองครับ นครราชสีมา ซ้อมอยู่ที่ป่าตองมวยไทย gym ครับก็ใกล้ๆนี่เลย เจอกับ YACINE ครับ YACINE BENKACI นี่โอ้โหกระดูกไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
LAIPHAYAK นี่ตั้งแต่ต่อยที่ ป่าตองไฟไนท์หรือว่าสนามมวยป่าตองเนี่ย แพ้เพียงครั้งเดียวแพ้ ในรูปแบบ kickboxing แต่ muay thai นี่ยังไม่แพ้ใคร
คือ kickboxing ก็ถือว่าไม่ใช่ของถนัด
ไม่ใช่ทาง
ไม่ใช่ทางครับ คือต้องศึกษานะครับบางทีคือ มวยไทยไปต่อย kickboxing คือบางคนเขายังไม่เข้าใจ นะเราก็ต้องศึกษาว่า ถ้า
วิธีการออกอาวุธยังไงถึงได้คะแนนได้แต้ม
ใช่ใช่ครับถูกต้องครับ
นะครับ แล้ว kickboxing เนี่ย อู้ไม่ได้นะ
เขามีหลายประเภทนะฮะประเภท
คือ kickboxing ออกอาวุธตลอดแต่ในขณะที่มวยไทยเนี่ยพอเริ่มรู้สึกว่า
ใช่ครับ
จะออมแรงหน่อยนี่ก็คลุกวงใน
ใช่เขาคือเหนื่อยเรามี save มีพักนี่ตามสไตล์มวยไทย
แต่ kickboxing ไม่มี
ไม่มีครับหยุดไม่ได้ครับ
<laughs> พักไม่ได้ คือเราจะพักแต่คู่ต่อสู้ไม่พัก
ไม่ เขามีแบบ แบบริงแบบ low kick แบบทาทามิคือหลายอย่างเลยอันน่ะ
หลายอย่าง
อืม
ก็ติดตามได้ในวันอาทิตย์นะป่าตองคอมแบท
อืมครับผม
นะครับป่าตองคอมแบทก็ดูแล้วก็ให้คะแนนไปศึกษาไปดูกีฬา แล้วก็ ดูสนุกนะครับต้องบอกว่าดูสนุก
ครับผม ดูทุกอย่างให้เป็นกีฬาก็สนุก
แพ้ชนะคือกีฬาครับต้องทำใจ
ครับผม
นะครับ วันนี้แพ้วันหน้าเอาใหม่
ถูกต้องครับ
นะครับต้องหันมาดูว่าเราบกพร่องตรงไหนจุดไหนแล้วก็ต้องแก้ไขอย่างไร
ก็คนดูก็ต้องทำใจหน่อยครับไม่ใช่ไล่ให้เพื่อนเลิกอย่างเดียว
<laughs>
<laughs> นี่แหละครับ มาดูในรูปแบบมวยไทยครับ The Brutal Unlimited ครับความโหดข้ามสายพันธุ์ความมันไร้ขีดจำกัดครับชิงแชมเปี้ยนในพิกัด148 ปอนด์ครับ
ล่าสุดนี่ลายพยัคฆ์นั้นเตะก้านคอน็อกทิวสปริงนะครับ วันนั้นนี่ต้องบอกว่าขึ้นมาเป็นรองเหมือนกัน รูปร่างก็ อย่างนี้เลยครับใกล้เคียงกันเลยครับ
แล้วครับแต่ว่าท่านคือทีสปริงครับแต่นี่ยาซีน
วันนี้ยาซีน แล้วครับขยับเข้ามา ซ้ายโอ้โห ซ้ายกับซ้ายครับ
บางคนว่าชกยากต้อง มีหลายๆคนนะครับคือเป็นมวยซ้ายแล้ว ชกกับซ้ายไม่เป็น
ขยับลงล่างก่อนแล้วครับลายพยัคฆ์ นักชกจากอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาครับ พยายามจะลงล่างนะครับ
มาขยับขยับครับนี่นะครับ มาตามเสียงปีกลอง มีโยกมีหลอกนะ พยายามจะหวดล่างก่อนครับเล่นฐานล่างก่อนครับลายพยัคฆ์ครับ
ดูไม่ธรรมดาแล้วครับ ฝีมือกระดูกประสบการณ์ พยายามจะบันล่างก่อนแล้วครับลายพยัคฆ์ อย่าเผลอนะครับเผลอนี่แกขึ้นก้านคอทันทีนะครับ ยาซีนขยับเข้ามาทิ้งด้วยหมัด 1-2 แต่ยังไม่โดนครับ
แต่ว่ามีคำถามนะพี่อ้นนะขึ้นถึงหรือเปล่าครับ
ทิวสปริงก็สูงร้อย นี่ครับ สูงเกือบ180เหมือนกัน
อ้าว
ยาซีนนี่สูง180นะครับลายพยัคฆ์สูง173ทิวสปริงนี่สูง178
อ๋อ
สถิติตรงนี้นี่เก็บไว้หมดแล้วครับ
นี่โอเคครับ ถือว่ามาทำการบ้านมาดี
2 เซน2 เซน แต่วงในดูครับความแข็งแรงแข็งแกร่งของยาซีน
แกเป็นลูกขวางหน้าครับ signature ของแกครับ
หมดยกที่หนึ่งครับ
เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับ จิ้มหมัดซ้ายครับ ทีบมา นี่ครับขยับโอ้โหกึ่งหมัดกึ่งศอกครับ ยาซีนแต่เจอหัวล่าง แล้วก็มาฮุกขวาแล้วก็เล่นฐานล่างครับ Ladies and gentlemen, it's the next competition. We have a championship Patong Fight Night is with 144 and 142 pounds between the warrior from Thailand and the warrior from Argentina. Alright, this is the next. และสำหรับมวยคู่ต่อไปครับเป็นการชิงแชมป์ป่าตองไฟท์ไนท์ในพิกัด144 และ 142 ปอนด์ครับระหว่างใบไผ่โชคดีมวยไทยครับจากพังงาเจอกับอลันยาฮูนีครับจากอาร์เจนตินาและก็ thank you Miss Kylie from Philippines show the champion belt. Thank you very much.
เอาละครับยกที่2ครับ ลายพยัคฆ์กับยาซีนนักชกจากฝรั่งเศสนะครับ โคราชบ้านเองเจอกับฝรั่งเศส
ต้องบอกว่าตลับฟังเซมิกซิบุกู
ยาซีนพยายามจะเบียดแล้วครับ อาศัยช่วงชก อาศัยความยาวครับเดินเข้าหานะครับ เอาครับจังหวะกด อ้าวมีศอกขวาครับ ศอกซ้ายมา
พยายามจะเน้นในระยะประชิดครับยังไม่ถนัดครับต้องบอกว่ายังไม่ถนัดครับยังแกร่งด้วยกันทั้งคู่แยกก่อนครับแยกก่อน
ต้นน้ำด้วยกันทั้งคู่เลยครับยังมีแรงอยู่ โอ้โหซ้ายของ ลายพยัคฆ์กับซ้ายจากห้วยแถลง
ซ้ายเจอซ้ายครับ มีหลอกมีหลอกมีล่อครับ
ขยับ อยู่ที่จังหวะแล้วครับดูครับสายตาดีครับ แล้วลงล่างก่อนครับ พยายามย้ำไปที่บริเวณเหนือหัวเข่าทางด้านขวาแล้วครับ ขวางอยู่เลยครับ เอาโห
ต้องบอกว่าวัดกันที่การยืนระยะแล้วพี่อ้นครับแบบนี้ครับ
ลงล่าง
เล่น
มีกระแทกหมัดเย็บขวาแล้วครับทำลายจังหวะของยาซีนครับ ลายพยัคฆ์ จังหวะวางซ้ายยังไม่โดน ยาซีนเบียดเข้ามา ลงล่างครับลายพยัคฆ์ แล้วพยายามจะหมุนออกข้าง เป็นมวยที่จับจังหวะคู่ต่อสู้ได้ดีนะครับลายพยัคฆ์ แต่อยู่ที่พละกำลังนะครับอยู่ที่การยืนระยะครับ
นี่แหละ ถูกต้องครับอยู่ที่การยืนระยะครับ แต่ยาซีนก็หายไปนานไหม
เหลือเวทีเป็นนาน
แต่ว่าต่างชาติพูดถึงเรือไม่เรือนี่เขาซ้อมตลอดนะพี่อ้นนะ
จะมีผลหรือเปล่าเดี๋ยวจับตาดูเลยครับ ลายพยัคฆ์ยาซีนยังไล่ไม่จนกระดานครับขยับเข้ามาลายพยัคฆ์นั่นแกออกซ้ายออกขวาแล้วครับ ขยับลงล่างดูครับจังหวะบล็อก แล้วจังหวะขวาง โอ้โหเอาแล้วครับขวางไว้ครับ โอ้โหยาซีนปกติแล้วยาซีนขวางคู่ต่อสู้นะครับวันนี้เจอลายพยัคฆ์ขวางเลยครับ
นี่ครับวัดกันที่การยืนระยะจริงๆครับแบบนี้ครับ พยายามจะตีหัวเข้าบ้านครับ
หมดยกครับ
เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับ จังหวะล็อก ซ้ายมาครับ ก็ยังทำอะไรไม่ถนัดเหมือนกันครับยาซีนครับนี่มาซ้ายครับ เจอฐานล่าง แยบรบกวน ตบด้วยฮุกขวาครับลายพยัคฆ์ เอาละครับมาดูยกที่3ครับครึ่งทางครับต้องบอกว่านี่คือครึ่งทาง เกมเปิดอย่างเป็นทางการแหละครับ ต้องบอกว่าเกมเปิดอย่างเป็นทางการครับ ใครจะคว้าแชมป์ ในพิกัด148 ปอนด์ครับ โอ้โหครับมีเสียงตะโกนครับยาซีนยาซีน เอาละครับมาดูอัน3ครับเดินเสียบแล้วเจอศอกครับ แม่พยายามจะตบด้วยศอกครับลายพยัคฆ์ พยายามจะแก้ไขด้วยศอกครับ
เอาละครับแข้งซ้ายของลายพยัคฆ์ ขยับเข้าหาแล้วครับยาซีนเจอซ้ายยาซีนพยายามกระแทกหมัดแย็บขวาครับ พยายามจะเบียดแล้วครับเอาลายพยัคฆ์ขวาง โอ้โห จังหวะขวางของลายพยัคฆ์
ต้องบอกว่าทำได้ดีด้วยกันทั้งคู่ครับ เดินต่อครับยาซีนครับแม่เดินหวดล่าง
หลวมมาโอ้โหมีหมัดซ้ายครับ เอาละครับพยายามจะเร่งเกมแล้วครับยาซีนกระแทกหมัดแย็บขวา ลายพยัคฆ์ขยับ จังหวะนี่อยู่ที่ลายพยัคฆ์แล้วครับดูครับ แต่ความแข็งแรงแข็งแกร่งนี่อยู่ที่ยาซีนครับ
พยายามล็อกพยายามจะกดครับ งานนี้ก็ต้องบอกว่าอยู่ที่การยืนระยะของลายพยัคฆ์แหละครับ ถ้าไม่หมด อยู่ได้คงเส้นคงวา ยาซีนก็มีปัญหาครับ แต่ถ้าหมดก็ตัวใครตัวมันครับ
ก็ต้องบอกว่าอยู่ที่ยาซีนเหมือนกันครับว่าจะเร่งเกมได้อย่างไรครับ ถ้าไล่ไม่จนกระดานนี่ก็เหนื่อยแล้วครับ
ถ้า
ถ้าไม่ทำให้ลายพยัคฆ์เหนื่อยนี่ตัวเองเหนื่อยแน่นอนครับ
ก็บอกว่าถ้าไล่ไม่จนกระดานนี่ก็ไปทะเลพี่อ้น
ดูครับขยับ ลายพยัคฆ์โยก ดูจังหวะต่อยซ้ายนี่ กลายเป็นปลายหมัดแล้ววางแข้งซ้ายครับลายพยัคฆ์ เอาละครับจังหวะวงในขวางขวางต่อขวางครับชิงจังหวะกันอยู่
นี่ครับอย่าหมดนะครับพอเริ่มไม่ในกรณีโอ้ย แม
โอ้โหเจอศอกซ้ายครับ
่ นี่ครับ อย่าแผ่วให้เห็นนะครับแกจะมาหนักๆทันที
เอาละครับลูกขวางของยาซีนเริ่มมีผลแล้วครับ ขยับ เบียดเข้ามา ลายพยัคฆ์กระแทกหมัดแยบขวาตบด้วยโอ้โหเจอหมัดซ้ายของลายพยัคฆ์เหมือนกันครับยาซีนแล้วโต้ด้วยหมัดซ้ายคืนโอ้โห
โอ้ยคืนด้วยศอกครับ นี่แหละครับผลัดกันได้ผลัดกันโดนครับ ของมันโดนกันได้โอ้โหน้ำกระจายครับ
เบียดครับโอ้โหเจอศอกซ้ายของลายพยัคฆ์
โอ้โห ปลายยกที่3ครับเชียร์กันสนุกเลยครับเชียร์กันสนุกไปเลยครับ
โอ้โหเอาแล้วครับ
อ้าว หมัดแรกหมัด
ปักหลักแรกเลยครับ
ศอกแรกศอกครับ
ดูความฉลาดของยาซีนครับเหลือบมองเวลาแล้วครับว่าจะเร่งไม่เร่งครับ
อยู่ที่ว่าใครแผ่วนะครับอยู่ที่ใครแผ่วแล้วครับ เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับ กระโดดเสียบครับ แม่เจอศอกซ้าย กดมาครับอีกคนก็พยายามจะขวาง นี่ขวางได้ดีเหมือนกันครับลายพยัคฆ์ครับ และจังหวะยาซีนขวางกันและสับด้วยศอกซ้ายครับ แม่ต่างคนต่างโดนครับโอ้โห แยบโป้งเข้าไปบาดซ้ายคืนด้วยศอกซ้ายครับแม่ หน้าแหงนหน้าหงายไปเหมือนกัน โอ้ เอาละครับมาดูกันที่อันซีครับ สุดๆไปเลยครับแต่ละคู่นี่ ตั้งแต่คู่แรกครับ มาดูยกที่4ครับ ก็บอกว่าดูกันแบบหนังชีวิตหนังอินเดียครับ <laughs> ดูกันยาวๆ มาดูอันซี่ครับ
เกมยังบีบหัวใจแล้วครับ โอ้โหหมัดซ้ายของยาซีนครับ เล่นงานเอาลายพยัคฆ์นั้นหน้าสะบัดครับ ว่ากันต่อแล้วครับขยับเข้ามาลายพยัคฆ์พยายามจะทิ้งหมัดซ้ายแล้วเติมด้วยแข้งซ้าย โอ้แล้วลงล่างยาซีนเบียดเข้ามา ขยับ จังหวะตบด้วยฮุกขวาของลายพยัคฆ์ยาซีนกระแทกหมัดยกขวาแล้วพยายามจะปักศอกซ้ายครับลายพยัคฆ์นั้นฉากออกมาแล้ววางซ้าย
แข้งซ้ายมาเจอหมัดซ้ายคืนนะครับ โอ้ต้องบอกว่าเป็นเกมที่เบียดกันเลยครับพี่อ้นครับ เป็นเกมที่เบียดกันเลยอ้าว
โอ้แลกกันมันเลยครับดูครับสมศักดิ์ศรีจริงๆครับ แพ้ชนะนั้นเป็นเรื่องของเกมกีฬา ยาซีนพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวแล้วครับลายพยัคฆ์ลงล่าง ยาซีนขยับ
โยกขยับครับ คู่นี้นี่ชกคล้ายกันนะครับต้องบอกว่าเกมนี่ ชิงไหวชิงพริบอ้าว เวลาเร่งก็เร่งกันสุดๆกับแข้งซ้าย นี่ครับคืนด้วยแข้งเหมือนกันครับ
โอ้โห พยายามจะกระแทกหมัดเย็บขวาแล้วครับยาซีนเพื่อทำลายจังหวะของลายพยัคฆ์ ลายพยัคฆ์โยกขยับ เบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัดซ้ายยังไม่โดนครับลายพยัคฆ์วางซ้ายวางซ้าย
พยายามจะเน้นฐานล่างไว้ก่อนครับว้าอ้าวตบหมัดฮุกครับอีกคนก็พยายามจะศอกครับ อ้าว
โอ้โหหมัดซ้ายของยาซีนปักด้วยศอกแล้วทิ้งด้วยซ้ายแต่ยังไม่โดนครับยังไม่โดนครับ ยังโดนไม่จังนะครับ
คู่นี้นี่บีบหัวใจเลยครับ บีบหัวใจเลยครับ
ลายพยัคฆ์ขยับเข้ามา
มาเจอหมัด 1-2 มาซ้าย
โอ้โห ขยับพยายามจะถีบขวาแล้วครับ ยาซีน ลายพยัคฆ์วางซ้ายเกี่ยวได้พยายามจะโต้ด้วยขวาคืน
โอ้ถือว่าเป็นเกมชิงไหวชิงพริบเลยครับ
เอาเกี่ยวได้
จับมา
โอ้โหจังหวะวางซ้ายของลายพยัคฆ์ ยาซีนก็ยับ โอ้บริเวณต้นขาขวาที่แดงเลยครับ แต่ความแข็งแรงแข็งแกร่งของแกนี้ต้องยอมรับเลยครับ มาแล้วกับซ้ายของลายพยัคฆ์
ต่างคนต่างนี่ครับศอกซ้ายเสียบซ้ายครับคืนด้วยแข้งซ้ายครับหมดยกพักก่อนครับมาลุ้นกันที่อัน5เลยครับ เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับ ต่อยซ้ายแล้วก็แข้งซ้ายครับลายพยัคฆ์ ยาซีนแยบแยบแล้วก็มาปักด้วยศอกครับ โอ้โหครับนี่จังหวะจับ ศอกซ้ายครับคืนด้วยแข้งซ้ายครับ มีศอกมีเข่าครับโอ้ผลัดกันได้ผลัดกันโดนครับ โอ้ทีมงานเครียดทั้งสองฝั่งเลยครับต้องบอกว่า ทีมงานนี่มา <laughs> ลุ้นกันสุดๆครับ ยกห้าครับแกเดินมาจิ้มแล้วแข้งซ้ายบัดซ้ายครับโอ้โห แม่ศอกซ้าย ต้นยกห้าเนี่ยแกวิ่งเข้าใส่เลยครับ
เอาแล้วก็วัดใจวัดฝีมือวัดพละกำลังวัดไอคิวครับโอ้ยหมัดซ้าย ยาซีนเบียดเข้ามา ลายพยัคฆ์โยก วางซ้ายครับ ขยับหลอกแล้วครับ ยาซีนเบียด ต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกคู่ขี้สูสีเลยครับ
เอาละครับมา เกมมัน บีบหัวใจนักมวยด้วยกันครับ มีล่อบีล่อซ้ายมาพยายามจะยกบังครับ
หลุดหลวมไม่ได้แล้วครับ ยกสุดท้ายขยับมาวางแข้งซ้าย เบียด ยาซีนขยับโอ้โหเจอซ้ายของ LAIPHAYAK วงใน LAIPHAYAK เสียบด้วยเข่าซ้าย ยาซีนเสียบด้วยขวา พยายามจะปักศอกครับ ยาซีนขวางแล้วตี โอ้โห
มันสุดๆครับ เดี๋ยวจบคู่นี้นะพี่อ้น
เราลาจากช่อง
ลาเราต้องลาเลย
5 นะครับแต่ไม่ได้ลา
จาก
จากช่อง YouTube Petchnumnoi Official
ใช่ครับแต่คู่นี้
Petchnumnoi Official ติดตามต่อไม่ต้องเสียอารมณ์นะครับ
ครับผม
คู่นี้ยังบีบหัวใจอยู่ครับโอ้โห
เหลือประมาณ1 นาทีครับแต่ว่าตอนนี้นี่ ว่า ทั้งคู่นี่มั่นใจครับ ทั้งคู่นี่มั่นใจครับ
โอ้โห
พยายามจะวางซ้ายครับ
เอาละครับ เหลืออีก1 นาที ขยับ
กับเวลาที่เหลือแล้วครับ โอ้โหมีแต่งมีหลอกครับ
โอ้โห สายของ LAIPHAYAK กับ3 ดอกแล้วนะครับแม่ยาซีนยังไม่โต้ครับ
มา
อย่าเพิ่งด่วนสรุปแล้วครับ ขยับโยก
โอ้ย เสียงเชียร์นี่เชียร์กันสนุกเลยนะพี่อ้นนะ
กองเชียร์ของ LAIPHAYAK นี่เยอะจริงๆครับตอนนี้ โอ้โห
ให้ดูกองเชียร์ของยาซีนครับ
ขยับ โยกโอ้โห
เวลานี้นับถอยหลังเลยครับเวลานี้นับถอยหลังครับ มาดูครับ10 วินาทีถอยหลังครับ ไปไหนครับ มองยังไงก็ได้ครับมองให้เหมือนกรรมการ
นี่คือเรื่องของกีฬานะครับ แพ้ได้ชนะได้ นะครับ สปิริตของนักสู้ครับ ดูครับขยับเสียบด้วยซ้ายนะครับแล้วทิ้งด้วยหมัด พยายามจะทิ้งด้วยหมัด 1-2 แล้วเจอหมัดซ้ายของ LAIPHAYAK เข้าไปเหมือนกันครับ วงใน พยายามจะเสียบด้วยกับซ้ายครับ แล้วนี่ครับแข้งซ้ายของ LAIPHAYAK แล้วก็แข้งซ้ายของ LAIPHAYAK โอ้โห
Ladies and gentlemen, after 5 rounds in action, and the first referee, Yasat Kodrian, give the winner 49 and lose 48, blue. And the second referee, Watipat Chumkun, give the winner 49 and lose 48, race. And the last referee, give the same score. Give the red corner 48 and blue 48. Draw!
เสมอกันครับ โอ้โห ยอดเยี่ยมครับ ต้องชื่นชมทั้งคู่แหละครับทำหน้าที่ได้ดีครับ